ถ้าให้เลือกระหว่างบ้านที่สะดวกสบายกับรถคันหนึ่งที่มีแค่เบาะกับแอร์ คุณจะเลือกอะไรคะ ชายชาวจีนคนหนึ่งค่ะ ตัดสินใจอยู่ในรถ EV ของเขามาตลอด 4 ปี ทั้งที่เขามีเงิน มีงานมั่นคง และมีครอบครัวที่รออยู่ทุกสัปดาห์ สิ่งที่เขาเลือกนะคะ ไม่ใช่เพราะขัดสนหรือว่าเขาจนค่ะ แต่เพราะว่าเขาพบว่าชีวิตแบบเรียบง่ายคืออิสระที่แท้จริงค่ะ จุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตบนรถนะคะ ชายชาวจีนชื่อว่าจางยุนไหลนะคะ เป็นโปรแกรมเมอร์วัยกลางคนค่ะ เขาเคยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ในเมืองเซินเจิ้นนะคะ ค่าเช่าไม่แพงมากค่ะ แต่ก็พอรู้สึกได้ว่าเงินหายไปทุกเดือน ใครเป็นแบบนี้บ้าง จนวันหนึ่งนะคะ เขาออกทริปกับเพื่อนแล้วได้ลองนอนในรถ EV ของตัวเองค่ะ เขาค้นพบว่ามันสบายกว่าที่คิด มีเบาะกว้างพอจะปูเป็นที่นอน มีแอร์ที่เปิดได้โดยไม่ต้องสตาร์ทรถ และไม่มีเสียงใคร จางยุนไหลนะคะ เป็นโปรแกรมเมอร์วัยกลางคนค่ะ เขาเคยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ในเมืองเซินเจิ้นค่ะ ค่าเช่าไม่แพงมากนะคะ แต่ก็พอรู้สึกได้ว่าเงินนั้นหายไปทุกๆเดือน มีใครเป็นแบบเขาบ้างไหมคะ จนวันหนึ่งค่ะ เขาออกทริปกับเพื่อนๆ แล้วได้ลองนอนในรถ EV ของตัวเองเนาะ เขาอะค่ะ ก็พบว่าเฮ้ยมันสบายกว่าที่คิดว่า มีเบาะกว้างพอจะปูนอนเป็นที่นอนได้ มีแอร์ที่เปิดได้โดยตลอดเวลานะคะ โดยไม่ต้องสตาร์ทรถเลย และไม่มีเสียงใคร ไม่มีเสียงคนมารบกวนด้วยนะคะ นั่นคือวันที่เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าอยู่ในรถได้ แล้วเราจะเสียเงินค่าเช่าห้องไปทำไมอะ มีใครเคยแอบคิดแบบจางยุนไหลบ้างไหม ชีวิตจริงที่เกิดขึ้นในรถคันนั้นนะคะ เขาอะค่ะไม่ได้ใช้รถแค่เป็นที่นอน แต่เปลี่ยนมันเป็นบ้านเคลื่อนที่เต็มรูปแบบค่ะ เขากินมื้อหลักนะคะ ในโรงอาหารของบริษัท อาบน้ำในฟิตเนสที่เขาสมัคร member เอาไว้เนาะ หาที่จอดรถกลางสวนสาธารณะเงียบๆทุกๆคืนนะคะ ที่เขาจอดฟรีได้ กลับบ้านที่ต่างจังหวัดทุกสุดสัปดาห์ค่ะ เพื่อเยี่ยมเยียนครอบครัวและซักผ้าของเขา ค่าใช้จ่ายแต่ละวันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 100 หยวนค่ะ รวมค่าข้าว ค่าน้ำ 3 มื้อของเขาแล้วนะ เขาบอกว่าเงินไม่ใช่เรื่องหลัก สิ่งที่ได้คืออะไรรู้ไหม ความเบาของหัวใจ ไม่ต้องคิดเรื่องค่าเช่าห้อง ไม่ต้องวุ่นวายกับเพื่อนร่วมห้อง ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางนะคะ หรือมานั่งปวดหัวกับเสียงรำคาญของเพื่อนบ้าน อิสระที่คนเมืองไม่ค่อยได้สัมผัสค่ะ ยุนไหลนะคะ เคยมีคนเสนอบ้านฟรีให้ด้วยซ้ำแต่เขาก็ปฏิเสธเนาะไม่แปลกใจหรอกค่ะ เพราะว่าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะเพราะว่าการตื่นเช้าท่ามกลางต้นไม้ได้ยินเสียงลมนะคะทำให้เขาอะค่ะ สบายใจแทนที่จะต้องมาได้ยินเสียงเพื่อนบ้านนะคะทะเลาะกันหรือตะโกนโวยวายทุกๆเช้านะคะเขาเลือกที่จอดรถกลางท่ามกลางสวนนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยนะ แค่แบบว่าได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงนกร้องแค่นี้เขาก็แฮปปี้แล้วนะคะ แล้วเขาก็ไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่เปลี่ยนไปนะคะ เขาไม่ได้อยู่เพื่อตอบโจทย์คนอื่นอีกต่อไปแล้ว แต่เริ่มหาวิธีอยู่กับตัวเองให้สงบที่สุดค่ะ ถามกลับมาแล้วเราล่ะ มีอะไรมากเกินไปหรือเปล่า เราทำงานหนักเพื่อเก็บเงินไปจ่ายของที่ไม่เคยได้ใช้จริงหรือไม่นะคะ เราซื้อของตกแต่งห้องทั้งที่อยู่ห้องแค่ก่อนนอน เราผ่อนบ้านผ่อนคอนโดทั้งที่ใช้แค่บางมุมของชีวิต ชายคนนี้ค่ะ ไม่ได้บอกให้เราทิ้งทุกอย่างนะ แต่เขากำลังถามว่าเรากำลังอยู่เพื่อความสบาย หรือแค่ใช้เงินแลกกับสิ่งที่ไม่จำเป็นกันแน่นะ บางทีนะคะ การมีน้อยอาจไม่ใช่เพราะจนค่ะ แต่อาจเพราะเขาเข้าใจมากพอว่าอะไรคือของจริง บางคนค่ะใช้เงินซื้อบ้านหลังใหญ่โตนะ แล้วรู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่กลับไปบ้านนะคะ หรือกลับเข้าบ้านมา แต่ชายคนนี้ค่ะกลับเลือกนะคะ ที่จะนอนในรถ แล้วตื่นขึ้นมาทุกเช้านะคะ ด้วยรอยยิ้มที่เบากว่าทุกคนในตึกทั้งหลังนะคะ ชีวิตอะค่ะไม่ได้ต้องการพื้นที่อะไรมากมายหรอกนะ แค่ต้องการที่ที่เราหายใจได้โดยไม่รู้สึกว่าเป็นของคนอื่นก็แค่นั้นเองเนาะคุณกำลังอยู่ในที่แบบนั้นอยู่หรือเปล่าคะสำหรับวันนี้นะคะเพชรสวยลาไปก่อนแล้วหากใครชอบฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามกดแชร์ได้เลยนะจ๊ะ ใครมีรถ EV ใช้แล้วดียังไงมาแบ่งปันได้นะจ๊ะ หรือใครคิดแบบว่าเอ๊ะฉันอยากจะเอามาลองนอนบ้างแล้วนะ ก็ลองมาแบ่งปันดูนะคะ ไอเดียใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ